Oh, really? We'll see about that.
วันนี้เราจะคุยกันถึงเวอร์ชัน1.1 ที่เราดู live official กันมานะครับ ชื่อเวอร์ชันนี้ก็คือสายลับ R&B ครับ ตอนแรกนึกว่า R&B เป็นแนวเพลง แต่อาจจะเป็นเพลงแนว R&B ในนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูกัน ซึ่ง patch จะเริ่มในวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ รอบนี้เรื่องอัปเดตหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามา 3 ตัว ก็คือเจนโดครับ ตัวที่ 2 ก็คือชิงยีหรือฉิงยี่แล้วแต่จะเรียกละกันนะครับ เพราะว่ามันก็เสียงสามัญทั้งคู่นั่นแหละครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้จะเป็นตัวละครระดับ S ส่วนตัวละครระดับ A เนี่ยก็จะมาเหมือนกันชื่อเซตแล้วก็จะมีตัวอีเวนท์ที่จะแจกตัวอาวุธหรือ W Engine ระดับ A ให้ด้วย 1 อันครับ หลักๆ patch รอบนี้เรื่องที่จะคุยกันก็จะมีประมาณนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาป่ะเริ่มเลย อย่างแรกที่ต้องคุยกันเลยก็คือเรื่องแจกครับ อันนี้น่าจะเป็นมาตรฐานก็คือปกติ login 7 วัน ถ้าเราย้อนไปฝั่งรางดาวเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวกาชา 10 ใบซึ่งทางฝั่ง Zenless Zone Zero ก็จะมีการแจก 10 ใบเช่นเดียวกันจากการ login แต่ว่าจะมีแจกบูปองด้วย ซึ่งบูปองจะไว้เปิดบังบูนั่นเองครับณปัจจุบันยังเป็น currency ที่หายากมากๆอยู่ใช้สอยอย่างประหยัดกันนะครับทุกคน เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของ agent ใหม่ที่จะเข้ามาครับ phase แรกจะเป็นชิงยีหรือฉิงยี่นะครับชิงยีจะเป็นไฟฟ้า stun นะครับน้องอยู่ในทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดี แก๊งเดียวกับ Zhu Yuan นั่นแหละครับในเนื้อเรื่องเนี่ยน้องจะเป็นรุ่นพี่ที่น่าเชื่อถือมากๆ แต่ว่าน้องดูเด็กกว่า Zhu Yuan อีกครับแล้วก็เวลาเจอปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยตัวชิงยีเองก็จะรับมือได้แบบสุขุมเยือกเย็นหมายถึงน้องเป็นคนใจเย็นนะครับทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจเวลาออกไปปฏิบัติภารกิจด้วยครับแต่ว่าเป็นคนชอบใช้คำพูดแบบคลาสสิกครับพูดง่ายๆคือแอบแก่ครับคือเกมนี้เขาพยายามทำให้มันมีมทุกอย่างนะคุณมันก็ไม่แปลกยกตัวอย่างเช่น อย่าง Zhu Yuan เราก็จะรู้ว่าเป็นตำรวจที่ฝีมือดีมากๆ มีเหรียญเต็มไปหมดเลย แต่ว่าไม่ทำงานล่วงเวลาย้อนแย้งไหมเกมนี้เขามาทรงนี่แหละคุณส่วนเรื่อง gameplay ตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือเวลาที่คุณทำการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยจะสามารถสะสมค่า daze ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตัวค่า daze เนี่ยก็คือค่าที่ทำให้ศัตรู stun เร็วนั่นเองครับแล้วก็เรื่องของตัวคูณความเสียหายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเมื่อคุณ stun มอนครับจากที่เราดูไลฟ์มานะครับมันจะมี action นี้ที่จะเห็นว่าเราจะเอากระบองไปฟาดมอนเนี่ยมันจะเกิดจากการชาร์จโจมตีแหละครับซึ่งตรงนี้ทำให้ศัตรูเวลาล้มจะโดน damage ได้มากขึ้นนั่นเองครับมันจะเป็นตัวคูณ stun เพิ่มขึ้นครับยกตัวอย่างเช่น สมมติศัตรูมีตัวคูณ stun ที่ 150% โดนอันนี้เพิ่มไปก็จะเพิ่มจาก 150%ไปเป็นเท่าไหร่ก็ต้องไปดูเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเพิ่มเท่าไหร่แต่เขาบอกว่ามัน stackable หมายความว่ามันสามารถซ้อนทับได้ฉะนั้นคุณอาจจะต้องชาร์จตีมากกว่า 1 ครั้งต่อการล้ม 1 ครั้งของ monster เพื่อทำให้มีตัวคูณที่มากขึ้นและไปถึงจุดสูงสุดนั่นเอง ส่วนเรื่องวิธีการเล่นของการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีปกติ แล้วก็น่าจะเป็นการกดรัวๆมากกว่ากดค้างเพราะกดค้างควรจะเป็นการชาร์จโจมตี การโจมตีรัวๆเนี่ยน่าจะเป็นเอาไฟฟ้าฟาดเต็มพื้นไปหมดอย่างที่คุณเห็นในจอนั่นแหละครับแล้วก็ยังมีการเก็บ stack ที่เรียกว่า Flash Connect Voltage ครับและพอเรามีตัว stack Flash Connect Voltage จนถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว จะสามารถปล่อยการโจมตีที่มีอานุภาพที่แข็งแกร่งได้ ซึ่งเดาว่ามันคือการชาร์จโจมตี และไอ้ส่วนนี้แหละที่เป็นส่วนที่ทำให้ศัตรู ล้มแล้วโดน damage เพิ่มขึ้นไปอีกจากพื้นฐานเดิมครับและนอกจากนี้เรื่องของตัวคูณ stun damage ของชิงยีเขาก็บอกไว้ว่ามีผลกับการโจมตีทุกประเภทด้วยฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะบวกเปอร์เซ็นต์ที่ตัว monster เลยครับจริงๆแค่นี้ก็ตอบได้เลยว่าเป็นพื้นฐานที่สามารถไปได้ทุกทีมแล้วนะเพราะว่าล้มแล้วโดนแรงขึ้นนั่นเองส่วนในเรื่องของการต่อสู้เนี่ยสามารถโจมตีต่อเนื่องได้เร็วมากๆนะครับจากที่ดูแล้วดูเป็น stun ที่โจมตีเร็วครับและนอกจากนี้คือสามารถ iframe ได้ด้วยถ้าเกิดว่าคุณมีการกดชาร์จตีหรือว่าอาจจะกดหยุดตีตรงจังหวะซึ่งตรงนี้ยังไม่แน่ใจแต่เขามีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้ก็เดี๋ยวรอตัวละครออกจริงแล้วเรามาว่ากันอีกทีเรื่องนี้นะครับต่อไปจะเป็น phase ที่2ครับ phase นี้จะมี2ตัวนะเราคุยถึงเจนโดก่อนครับเจนโดจะเป็นกายภาพธาตุผิดปกติน้องเป็นกลุ่มอาชญากร Mountain Lion ครับแล้วก็เป็นหน้าใหม่แต่ว่าโด่งดังมากๆเพราะว่าน้องสามารถขัดขวางการตรวจสอบและการจับกุมมาได้ตลอดเลยทำให้กลุ่มเนี่ยรอดไปหลายครั้งครับเก่งมากๆและก็โดดเด่นมากๆในองค์กรและก็ได้รับการชื่นชมจากหัวหน้า Mountain Lion ด้วยบอกแค่นี้แต่ผมคิดว่าน้องเป็น spy แน่ๆเพราะว่าชื่อตอนมันคือสายลับ R&B ยังไงล่ะส่วนอันนี้เป็นสิ่งที่ Official แอบบอกเรามานะครับก็คือว่านอกจากการควบคุม agent แล้วเราจะได้เห็นฝีมือของเจนโดในรูปแบบอื่นๆด้วยและในฐานะที่น้องเป็นสมาชิกคนสำคัญของแก๊ง Mountain Lion เจนจะคอยขัดขวางเราที่กำลังตามสืบอยู่ตลอดจริงๆครับฉะนั้นเวลาที่ปรากฏตัวต่อหน้าเราในฐานะศัตรูเนี่ยเราก็ต้องระวังตัวให้มากๆและบอกว่าอย่าเป็นศัตรูกับเจนครับผมก็เลยเอาทุกอย่างมารวมกันและคิดว่าเจนเป็นสายลับแน่ๆส่วนเรื่อง gameplay นะครับบอกเยอะมากครับน้องจะทำการโจมตีเพื่อสะสม stack ที่เรียกว่า Passion Stream ให้กับตัวเองและก็นั้นพอสะสมจนเต็มก็สามารถเข้าสู่สถานะ passion ได้ซึ่งสถานะนี้จะทำให้น้องสามารถโจมตีได้ถี่ขึ้นและสามารถแปะสถานะ anomaly กายภาพได้ถี่ขึ้นและก็สร้างความเสียหายได้รวดเร็วขึ้นโลแค่นี้ตัวต่อไปก็จะเป็นแก๊งพี่ตำรวจอีกหนึ่งคนครับแต่เจนโดเมื่อกี้เราไม่รู้ว่าเป็นแก๊งตำรวจไหมนะต้องรอตัวออกก่อนแต่มันอาจจะขึ้นแก๊งใหม่เป็น Mountain Lion ก็ได้คุณตัวเซตเนี่ยจะเป็นตัวไฟฟ้าป้องกันครับเซตเป็นสมาชิกใหม่ในทีมกองรักษาความมั่นคงของ Zhu Yuan นะเขาบอกมาเยอะมากครับข้อมูลบอกมาเท่าเมื่อกี้ส่วนเรื่องของ gameplay เนี่ยเซตจะสามารถใช้โล่ป้องกันแล้วก็ใช้กระบองในการต่อสู้แล้วก็มอบโล่ให้กับเพื่อนครับแล้วก็อาวุธสามารถเอามาประกอบร่างกลายเป็นอาวุธที่เรียกว่าดาบใหญ่ได้ไหมดาบใหญ่แล้วกันแล้วก็เขาบอกว่าโจมตีอย่างรุนแรงก็ไม่รู้มันจะแรงไหมมันเป็นตัวป้องกันเดี๋ยวก็รอดูก็แล้วกันครับบอกมาเยอะมากบอกแค่นี้จริงๆสรุปง่ายๆก็คือในเรื่องของ phase สู้ตัวละครเนี่ย phase แรกก็จะเป็นชิงยีมากับบิลลี่แล้วก็คอลินครับมาคู่กัน3ตัวเลยและใช่ครับ W Engine ก็จะเป็นของประจำตัวทั้ง3คนส่วน phase ที่2ก็จะเป็น phase ของเจนก็จะมีเซตมากับแอนบี้ครับและใช่ครับ W Engine ก็เป็นของประจำตัวทั้ง3คนและใช่ครับก็จะมีบังบู้ใหม่เข้ามาด้วยก็คือ Officer คุยส่วนเรื่องที่เขาบอกมาก็คือ Officer คุยเนี่ยจะเป็นการโจมตีเพิ่มเติมแล้วก็สร้างความเสียหายมากขึ้นโดยเงื่อนไขคือต้องเป็นทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดีนะครับส่วนเรื่อง quest ใหม่ที่เข้ามานะครับจะเป็นฉากพิเศษแต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับก็คือสายลับ R&B จะเป็นเรื่องราวของเจนโด แก๊ง Mountain Lion แล้วก็กองรักษาความมั่นคงของ Zhu Yuan ครับกลุ่มอาชญากร Mountain Lion เนี่ยเป็นกลุ่มที่ติดอาวุธที่ใช้สนับสนุนในการใช้กำลัง และก็มุ่งเน้นไปที่การก่ออาชญากรรมแบบรุนแรงครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีหน้าใหม่อยู่คนหนึ่งที่จะต้องคอยดูเป็นพิเศษก็คือเจนโดนั่นเองครับเนื้อเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความพัวพันเกี่ยวกับตัวละครก็คือมีชิงยีมีเซตแล้วก็แก๊ง Mountain Lion ครับซึ่งเจนโดก็อยู่ในแก๊งนะและสุดท้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของเจนที่จะถูกเปิดเผยคืออะไรกันแน่สายลับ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 แต่ก็ต้องไปติดตามกันเองนะครับผมก็ไม่รู้ผมก็พูดมั่วไปเรื่อยในเนื้อเรื่องนี้เราสามารถจะควบคุมเจนให้เอาไปเดินเที่ยวในเมืองได้นะครับย้ำว่าแค่ในเฉพาะเนื้อเรื่องนี้เท่านั้นในเมืองลูมิน่าสแควร์และก็ในเมืองซิกสตรีทนะครับแล้วก็ถนนต่างๆแค่เฉพาะที่เกี่ยวกับ quest นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับพอจบตรงนี้แล้วถึงแม้ว่าเราจะเอาเจนมาเดินเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วแต่เขาบอกไว้แล้วครับว่าในอนาคตจะสามารถเอาทุกตัวมาเดินเล่นแบบนี้ได้แล้วครับย้ำว่าทุกตัวนะแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องส่วนของ agent ชิงยีซึ่งจะเป็นชื่อว่าบังบูที่หายไปนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเกี่ยวกับเบื้องหลังของชิงยีนะแต่มีของทั้งสองคนนั่นแหละครับทั้งชิงยีเองแล้วก็เจนโดครับส่วน gameplay ใหม่ที่ปล่อยมาก็จะเป็น gameplay ที่ชื่อว่าการเก็บเกี่ยวในอเวจีก็อยู่ใน Hollow Zero นั่นแหละครับคือตอนนี้เราไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปเก็บ buff เพื่อเล่นในโหมดนี้นะครับจากที่ดูแล้วผมเข้าใจเนี่ยผมเข้าใจว่าเราสามารถเก็บ buff ไว้แล้วก็ save buff ไว้เหมือนของฝั่ง Honkai Star Rail แล้วก็เอามาตบกับบอสได้เลยครับโดยบอสก็คือตัว นินเวอร์ซึ่งเขาบอกว่าจะมีเลือดที่สูงมากมากนะครับซึ่งก็หมายความว่าเราไม่ต้องเดินช่องกระดานแล้วก็มาซัดกับบอสได้เลยถ้ามันเป็นการเก็บ buff ได้แบบที่พูดไปจริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาคุณเล่นคุณจะเอาทีมไป test damage ที่นี่กี่ครั้งกี่รอบก็ได้ทำ damage showcase สนุกสนุกกันได้เลยแค่คุณก็ต้องไปวนเก็บ buff ให้มันถูกใจคุณแล้วค่อยมาเล่นนั่นเองครับโดยตัว gameplay นี้จะปลดล็อกเมื่อเราผ่านด่านสวนดอกไม้แห้งเขียวซึ่งมันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับยกเว้นว่ามันต้องใช้โจทย์เยอะนะคุณส่วนเรื่องของการต่อสู้กับบอสมันจะมีเวลาจำกัดด้วยนะครับส่วนรางวัลเนี่ยมีเยอะมากๆแล้วก็มี item อื่นอีกเพียบเลยฉะนั้นใครที่อยากจะตบตีกับบอสอยากจะ challenge ก็ถึงเวลาของคุณแล้วครับวิธีการ challenge ที่ดีที่สุดคือไปเอา buff ห่วยๆหรือเอา buff มาน้อยๆมันจะได้ challenge ส่วนตัวอีเวนต์นะครับเดี๋ยวจะไล่ตามลำดับที่ Official พูดนะครับซึ่งก็อาจจะมาตามลำดับที่พูดถึงได้อีเวนต์แรกก็คือ Camellia Golden Week ครับอันนี้เป็นอีเวนต์หลักนะครับจะมีการแจก W Engine ระดับ A ซึ่งจะสามารถได้จนเอาไปขัดจนเต็มได้แน่นอนครับส่วนเนื้อเรื่องหลักๆเขาว่ากันว่าตัว Camellia Golden Week เนี่ยเป็นเทศกาลฤดูร้อนที่ได้รับความสนใจมากๆใน New Eridu ครับในช่วงเทศกาลนี้ก็จะมีคนมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยกองกำลังรักษาความมั่นคงก็เลยต้องเพิ่มกำลังคนให้มากขึ้นเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในเมืองครับและด้วยเหตุผลนี้ก็เลยทำให้ Hollow Rider และ Proxy มีโอกาสที่จะขโมยสมบัติอีเวนท์ที่ 2 คือบริการหลังการขายแบบมืออาชีพครับคือตอนนี้เราเองมีการขยายขอบเขตกิจการร้านวิดีโอครับเปิดให้บริการหลังการขายแบบฟรีและช่วยลูกค้าปรับจูนเครื่องเล่นครับทำให้เขา มีเครื่องเล่นไปใช้ที่ดีขึ้นพูดง่ายคือของเขาพังเราซ่อมส่วนวิธีการซ่อมคือกดให้ตรงจังหวะครับเขาบอกว่าฝึกไว้อนาคตจะได้ใช้เหมือนเอาไว้หลบมอนให้ตรงจังหวะคุณอีเวนต์ต่อไปคือ 1 วันของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงครับกิจกรรมนี้เราจะได้สัมผัสชีวิตใน 1 วันของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงที่ทำงานรับใช้พลเมืองว่าวันๆต้องทำอะไรบ้างสุดท้ายแล้วความสงบสุขกับความเจริญรุ่งเรืองในเมืองนิวอิลิทูก็หนีไม่พ้นคำขอต่างๆที่ดูคุณไปเล่นเนี่ยคุณก็เข้าใจแต่เขาใช้คำว่า normally โคตรก็เป็นกิจกรรมช่วยจัดการคำขอทั่วไปคุณก็ไปลองดูแล้วกันผมว่ามีมเยอะและอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือฉากที่ 1 มุมกล้องที่ 1 ครับเราจะได้พบกับผู้กำกับคอนนี่ที่มาจากแดนไกลครับแล้วด้วยความที่เราได้รับการเชื้อเชิญนะครับเราก็เลยสามารถที่จะหยิบกล้องที่อยู่ในมือขึ้นมาจับภาพวิวทิวทัศน์ทั้งหมดของเมืองได้และใช่ครับคุณเซลฟี่ได้แล้ว แล้วก็มีฟิลเตอร์กล้องด้วยนะครับชีวิตจริงแต่งรูปกันไม่พอมาแต่งรูปในเกมกันด้วยนั่นแหละครับผมว่าทุกคนรอคอยแค่เซลฟี่นั่นแหละฮะจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จริงๆมันจะมีส่วนอื่นที่เขาพูดถึงด้วยนะก็คือเรื่องของฝึกซ้อมกลยุทธ์ต่อสู้เสมือนจริงมีชิว defense ปฏิบัติการพิเศษมี Obsidian คู่หูกลยุทธ์เคยสามอันนี้เขาแทบไม่มีรายละเอียดให้เลยครับแต่ว่าคุณสามารถนำไปประติดประต่อกันได้ก็จะมีทั้งในโพสต์ใน Facebook แล้วก็มีพูดถึงแบบเป็นรูปภาพนิดหน่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้มี detail อะไรให้ก็สู้ๆแล้วกันคุณแต่ได้ผมเดานะผมไม่เดาตามนั้นแหละครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยให้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ